ดูครับแดก มุมมามเหลือเกินตัวนี้
กินอย่างอร่อย อร่อยจัดกระพูด หมุนไปหมุนมาออกไม่ได้กินข้าวโพดดีกว่ากู
เฮียแดกไหวชิบหายเลย
มันนั่งพ่นตรงนี้กูจะถีบนี่ กูไม่เห็นกูด้วยเนี่ย
ดูอันนี้มันสีมันดำๆกว่าข้างนอกเลย มัน
กระกงมันดำ
แม่มันย้อนแสงเขาวะ เหมือนมันเข้มกว่า
ดำมันอยู่ลม เจอข้าวโพดเทข้าวโพด
อีออนี่ต้อง
ยืนยืนยืน
ให้ผสมกับไอ้ติ่ง ไอ้เฮียติ่งกับผสมได้วะ
ใหญ่ อ้อนใหญ่ติ่งตัวนี้เดียว
สีมันน่าจะสวยไงแต่มันผสมออกมาได้
อีเมียแคท
ไม่ใช่มีแค่ที่นู่น
อีเมียแคทจะยืนทุกวัน
จะเด็ก
กินต่อกู ออนกงพังลูก แทะข้าวโพดนั่น แทะข้าวโพดแทะข้าวโพด
ไม่ได้แทะกงหรอกดึงกง
เอามันไม่อยู่นะกงกันเนี่ย